ขอบคุณป้าโหน่งที่ให้พรกับน้องนะคะ น้องหาเจอแล้ว เห็ดมันปู วันนี้นะคะ พี่โหน่งอยู่บ้านทุกคน ไอบอกพี่โหน่งอยู่บ้านนะซักผ้า <laughs> ให้นางอยู่บ้านซักผ้า <laughs> แล้วไอก็บอกว่าไอจะออกมาเก็บเห็ดมันปูนะคะ คือซึ่งก็ <laughs> ขับมาเรื่อยๆค่ะ ทาง ทางไอทางที่จะไปสนามบิน ลันเวตเตอร์นะคะ เพราะว่าอันเดอร์สเขาจะไปดูที่ที่เขาจะจอดรถไว้ เพราะว่าวันศุกร์ที่จะถึงนี้ หรือวันศุกร์หน้านี่แหละอันเดอร์สเขาจะไปปารีสค่ะทุกคน เขาก็เลยจะจอดรถไว้ตรงนั้น โอเคได้จะรีบเก็บนะคะ แล้วก็รีบหารีบเก็บแล้วก็รีบกลับค่ะ เพราะว่าเราจะไปจ่ายตลาดกันด้วย เนี่ย ตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านคนนะคะ เลี้ยวเข้ามาถนนเส้นหนึ่ง ไหนๆก็งัดขึ้นมาแล้ว เก็บเอาเลย เห็นเพื่อนๆไปเก็บเนาะมีแต่ดอกสวยๆใหญ่ๆ ชึบ อยากจะบอกทุกคนว่าเห็ดดำมาแล้วค่ะ ทรัตคันตเรนมาแล้วทุกคน แต่เราจะยังไม่เก็บเขานะคะ โอ้ยทำไมมาเร็วจังเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่เหมือนเขาเก็บเห็ดมันปูไปแล้วค่ะ มันจะเห็นสีเหลืองๆตุ่มเล็กๆค่ะทุกคน นี่เรามาช้า โอ้ตายตายตายเห็ดผึ้งยักษ์ทุกคนจ้ะเห็ดผึ้งยักษ์ เจอหนอนละ นิ่มเลย โอเค bye bye ดอกนี้ทำไมมันอ้วนอย่างนี้ พี่น้องครับ อ้วนมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปตัดดูนะคะ สวยงามค่ะทุกคนไม่มีหนอนเลย นี่แหว่งไปนิดหน่อยไม่เป็นไร เอาได้ <laughs> อีกดอกหนึ่งโอ้ยนี่ขึ้นลาแล้วจ้ะ ไอหายไปเที่ยวหลายวันนะคะ เป็นอาทิตย์เลย ไม่ได้เข้าป่านะคะ เข้าป่ามาอีกทีฤดูกาลเหมือนจะเปลี่ยนแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นเห็ด เห็ดไอเห็ดขอนสนนะคะ ซึ่งแก่แล้วกินไม่ได้แล้วทุกคนมันแก่มากๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็ดขอนสน นี่ อุ้ยขออภัย ตึง เราก็ขับขึ้นมาอีกตามเส้นทางเล็กๆนะคะ มุดเข้ามา <laughs> เพื่อจะพิชิตเห็ดเหลืองทุกคน เจอแต่เห็ดที่มันกินไม่ได้ทุกคนจ้า นี่ เห็ดที่กินไม่ได้ จุกุจิกิอยู่ทุกคนเอ้ย แต่ว่า เอ๊ะเราจะเห็นเห็ดหมวกส้มอยู่นะ อู้แถวนี้เห็ดหมวกส้มเยอะจ้ะอู้ทุกคนทุกคน มองไกลๆว่าไม่ใช่ นี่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 แฟบ นี่จ้า อันนี้ไอ้มาหาเห็ดเหลืองนะแต่ไอ้ <laughs> โอ้ยไอ้จะมาหมานเห็ดตัวนี้เดี๋ยวนะทุกคนเด้อ ตึงตึงเอากองไว้ก่อน นี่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 อันนี้ดอกรุ่นแม่เขา นี่ ว้าวสวยทุกคนจ้า เมื่อวานไปกินข้าวบ้านพี่โยพี่โยเขาลาบเห็ดทุกคน เป็นเห็ดไอ้พวก ผึ้งขาลายนี่แหละ แกเอาแดกดอกอ่อนๆ ดอกนี้มัน ทุกคนดู แต่เรามาเจอแล้วเนาะ เราก็เอาเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้มาป่านี้อันนี้ครั้งแรกนะคะ อันนี้มันจะเป็นโซนแบบสนามบินนะคะสนามบินที่มารับป้าโหน่งอะ แต่เราขับแบบวนเข้ามา ดูค่ะ ขับอุ้ย อุ้ย จุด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 โอ้โห นี่ คำอวยพรของป้าโหน่งเป็นผลแล้ว ขอบคุณนะคะป้าโหน่งที่อวยพรให้หนูโชคดีเดี๋ยวหนูจะพาไปดูนะคะหลังขอนไม้นี้ทุกคน จุกุจิกิอยู่พุ่นนะน้องพุ่นนะ สามดอก หนึ่งสองแล้วก็สามลี่อยู่พุ่น สุดยอด อันนี้ไอ้ ถือกล้องแบบไม่ได้มีขาเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งจ้ะ สุดยอดเลย แล้วก็ดอกนั้นอีกอะสิ มุดเข้าไปอย่างสิ ป่านี่ไอ้ว่าสิมีเห็บหลายอยู่จ้ะไอ้รู้สึกแบบ ยังมีอย่างไต่อยู่นะจ๊ะ ทุกคนเบิ่งสามดอกนี้สุดยอดเนาะ มันเคี้ยวไหมทุกคนมันเคี้ยวไหม น้ำลายไหลไหมทุกคนน้ำลายไหลไหม <laughs> เดี๋ยวนะไอจะดูว่าตรงนี้ที่ไอเข้ามามันได้กี่ดอกนะ <laughs> อืม อยากจะบอกทุกคนว่าที่นี่จะมีเหาป่าด้วยนะ มันเริ่มบิน บินแบบทะลุแว่นตาไอเลยอะ เนี่ยจ้ะทุกคน พยายามจะกดหน้ากล้องให้มันโฟกัสด้วยนะ อุ้ย นั่นนะคะไอจะไปตรงนู้น โอ้ย นี่ เดี๋ยวเรามานับจ้ะ หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบกับดอกน้อยๆดอกลูกมัน เนี่ยค่ะสุดยอดเลย นี่คือหนึ่งเวิร์กนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรของป้า สำลิดผลแล้วจ้า ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหมตั้งอยู่ตรงนั้นตั้งอยู่ตรงนั้น ไอเข้ามาในดงของเห็ด เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ยังอ่อนอยู่เลยอุ๊ย โอ้ขออภัย ชนขาตัวเอง แล้วก็พวกไอ้นั่นอ่ะมันเป็นเห็ดที่กินไม่ได้นะจ๊ะ คู่เหมือนของเห็ดเห็ดดำ อุ๊ย เนี่ยจ้ะ ได้แล้วสองดอก เดี๋ยวไอ้มองก่อนอุ้ย อยู่ไกลๆนู่นก็มีจ้ะ เห็นแต่หัวสีส้มๆทะลุทะลุป่าไปทุกคนเห็นไหมนุ่น เดี๋ยวค่อยไปดู เขาจะเป็นต้นสนเตี้ยๆตรงเนี้ย แล้วเราก็จะต้องแบบมุดมุดมุดเข้ามาเพราะนั้น วันนี้กลับไปก็ต้องอาบน้ำสระผม อย่างเร็ว นะคะทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะป่าเขาจะเป็นอย่างนี้เตี้ยๆเป็นต้นสนเตี้ยๆ นั่นก็มีค่ะแต่ว่าอันนั้นเป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะอันนั้นแก่แล้ว ดูสภาพนะคะ ดูสภาพแล้วไม่ไหว ติดตัว คือมาหมานแต่เห็ดอัน เห็ดเผิ่งหัวแดงค่ะทุกคน นี่นะ โอ้ย มันกระบอกโฟกัสให้เนาะ อุ้ย พี่น้องแมว อันนั้นน่ะ นั่นน่ะจ้ะ ตึงนั่นกับแม่นได้จ้ะ ไอ้ไอ้ไอ้ทุกคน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  มุดเข้ามา โอ้ย อันนี้อยู่ลึก <laughs> โอ้ยทำไมมัน มันอยู่ยังไงของมันทุกคนดอกนี้นะ ทุกคนดู ดู แล้วไอ้นะไม่มีถุงมือด้วย นี่ ทุกคนมันอยู่อย่างนี้ นี่จ้ะ โอ้ยอย่างขาว แล้วไอ้เก็บมันก็ช้ำเนาะทุกคนเนาะ ไอ้งัดมันขึ้นมาโอเค เฮ้ยหมั่นเคี้ยวไหมทุกคน โอเค มุดออกมา มุดออกมาทุกคนจ้า เดี๋ยวไอจะเอาไว้นี่ก่อนเนาะ นี่ เห็ดไอจะ ครึ่งตะกร้าแล้วมั้งเนี่ย ว้าว เดี๋ยวไอจะพาไปดู เห็ด ผึ้งหวาน โอ้ทุกคนมันนิ่ม เอาไว้นี่พอ นี่เราไม่เอา มันก็อดใจไม่ได้ที่จะเข้าไปดู เดี๋ยวนะ นิ่ม ดอกนี้ล่ะ เฮ้ย ทุกคนดู ดูเห็ดดอกนี้ เปิดออกมาคือกลัวเลยอะ่ะ ทุกคนดู เนี่ยค่ะ ขายังแน่นอยู่เลย เอาขาเห็ดไปทอดให้พี่โหน่งกินเนาะ พี่โหน่งต้องได้ชิมเฟรนช์ฟรายเห็ด <laughs> ดูค่ะ ดูความความที่เขา มอสเขาหนาๆนุ่มๆ เดี๋ยวเราปิดไว้ เดี๋ยวจะให้ดูความงามค่ะ อันนี้ไอไม่ได้ตัดให้ทุกคนดูเนาะ เนี่ยค่ะ เห็ดป่านี้แบบไม่ค่อยมีหนอนเลยจ้ะ นี่ดู งามมากเลยไอตัดเข้ามาอย่างนี้ก็ยังไม่เจอรอยหนอนเลยเนาะ แต่คือวันนี้ไอตั้งใจมาเก็บเห็ดเหลือง ก็ยังไม่เจอเลยนะคะ ในในในเวิร์กนี้ไม่ไม่มีเห็ดเหลืองเลยแม้แต่ดอกเดียว แต่เห็ดเราก็เยอะแล้วดูสิ นี่เดี๋ยวเอาไปทำลาบเห็ดเหมือนที่พี่โยทำให้กินเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนขออนุญาตสวัสดีมือเดียว ก็ไอมาแบบสภาพเป็นแม่บ้านนะคะ ไอทำกับข้าวเสร็จนะคะทำกับข้าวทิ้งไว้ให้ให้ป้าโหน่งแล้วก็บอกป้าโหน่งว่าเดี๋ยวป้าโหน่งเฝ้าบ้านนะซักผ้านะเดี๋ยวไอออกไปเก็บเห็ดก่อนนะคะ พี่โหน่งก็ให้ศีลให้พรมานะคะ ทุกคนให้เจอเห็ดเยอะๆจนได้หลับตาออกแกบอกนะคะ แต่ตอนนี้สิ่งที่ไออยากได้คือเห็ดเหลือง แต่ไอเจอแค่กระจิกเดียวทุกคนไอยังไม่เจอเห็ดเหลืองเลยเนี่ยในในเวิร์กนี้เข้ามาก็เจอแต่เห็ดผึ้งขาลายเนาะแต่ก็ถือว่าหมานพอสมควรแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บต่อไอเห็นแล้วไอมองเห็นแล้ว ตอนที่คุยกับทุกคนเนี่ย วันนี้การทำคลิปของไอก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เพราะว่าป่านี้มันเป็นป่าเตี้ยๆทุกคน แล้วเราก็มุดเข้ามาค่ะ มุดเข้ามา เนี่ยค่ะ เรามองไปไกลๆมันก็จะเห็นหัวไม้ขีดอย่างเงี้ยนะคะ เต็มไปหมดเลย เต็มป่านี้เลยค่ะทุกคน มันเป็นมันเป็นเวิ้งเล็กๆนะคะ เวิ้งเล็กๆ แต่ดูเห็ดที่ที่เขาเกิดค่ะ เนี่ยกำเต็มมือเลย <laughs> แล้วก็จะบอกว่ามอสที่เนี่ยนะคะ จะจะหนานุ่มมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูดอกนี้ เจอแล้ว เนี่ยค่ะ อืม น่ากินเนาะทุกคนเนาะ เอาไปลาบ เอาไปทำลาบ และป่านี้ก็ยังมีเห็ดขมอีกด้วยนะคะ เห็ดขม แต่เห็ดนี้ไอไม่ชอบทานนะคะทุกคน ไอก็จะไม่เก็บเขา เนี่ยค่ะกำลังกินเลย เยอะเลยค่ะทุกคนจ๋า นี่คือร่องรอยของเห็ดเหลืองค่ะ ที่คนเพิ่งจะเก็บไปแบบหมาดๆเลยค่ะ แสดงว่าคนที่เขารู้ป่าน่ะเขารู้แล้วว่าป่านี้เป็นป่าเห็ดเหลือง แต่เขาแล้วเขาก็ไม่เอาเห็ดผึ้งที่ไอเก็บด้วยนะเขาเอาเฉพาะเห็ดเหลืองเนี่ยค่ะ เป็นทางเลย เนี่ยค่ะทุกคน อืมกำลังจะถอยหลังออกแล้ว เห็นหัวมัน ทุกคนจ๋าทำไมมันสวยจังเลยละเห็ดนี้นะดู ตุ๊ปุ๊อยู่เนาะทุกคนเนาะเป็นแต่แซ่บเนาะโอ้ยสวยมากโอ้ยทุกคนเอาไว้ที่เดิม ตรงนี้ทางที่เราจะกลับบ้านทุกคน เห็นป่ามันเป็นราบๆเรียบๆก็เลยจอดดูนะคะ นี่ ได้มาอีก สับเก็บเล็กผสมน้อยเห็ดเหลือง อุ้ยทุกคน อุ้ยเดี๋ยวต้องบอกพี่ขุนจอดรถดีๆไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีเห็ดตรงนี้ ทุกคนดูนะ นี่ อันนั้นก็จะเป็นถนนค่ะทุกคน ถนนข้างหมู่บ้านเลยนะเนี่ย <laughs> นี่ก็เป็นบ้านคนอยู่ทางนั้น <laughs> วายวายวายไอกีมันมันแล้วทุกคนจ้า <laughs> เฮ้ยทุกคน แค่นี้ก็ดีใจแล้ว นี่ สวยๆเลย หญ้า นี่ทุกคนขายาวๆไม่ตายแล้วเจอไข่เห็ด เห็ด เบบีจ้ะทุกคน นี่ แต่ว่า จะนอนหรือเปล่าเดี๋ยวเก็บกองไว้ก่อนนะ ลูกใหญ่มาก อืม อืม บลูเบอร์รี่ป่านี้แซ่บ หวาน กำลังถ่ายคลิป ไอ อะไรนะ ผีเสื้อทุกคน ไอ้ก็ว่าเอ๊ะ ในกล้องอะไรมันเหลืองๆ <laughs> อยู่ริมทางเลย <laughs> เนี่ยทุกคนดู เอ้า นี่คือ หมานจริงๆทุกคนหมานก่อนกลับบ้าน นี่ติดทางเลยทุกคน สังเกตดูดินเลย ดินมันจะแห้งๆ เนี่ยจ้ะ นี่ นี่ไงถนนที่ไอถ่ายคลิปอยู่ ไอถ่ายดอกไม้ <laughs> พี่ขุนเขาไม่รู้ว่าเจอเห็ดนะเนี่ย แกจอดแกสตาร์ทรถรอแล้วจ้ะ
ทุกคนเนื่องจากว่าตอนที่เก็บเห็ดเสร็จแล้วนะไอก็ไม่ไม่ได้มีเวลามาจัดการเห็ดมาโชว์เห็ดให้ดูเนาะเพราะเมื่อวานนี้ไอไปกินขนมบ้านน้องจอยช่วงช่วงเย็นๆนะคะก็กลับมาถึงบ้านสามทุ่มก็เลยแบบรีบทำเห็ดนะคะอันนี้เป็นลาบเห็ดนะ ไอเอาเห็ด มาลาบทุกคนเอาไปต้มก่อนแล้วก็เอามาลาบจ้ะ น่ากินมากเลย ต้มให้สุกนะคะเทน้ำทิ้งเสร็จแล้วก็เอาเห็ดมาลาบจ้า เซินแซบจ้า